หก เรื่องจริงประวัติเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา นางเอกสาวมากความสามารถที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่มีผลงานด้านวงการบันเทิงที่น่าติดตามอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา นางเอกสาวลูกครึ่งไทยมาเลเซีย มีผลงานที่ทำให้คนหลงรักในทุกๆสิ่งที่เธอทำ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นจากการเป็นเน็ตไอดอล สู่นางแบบและกลายเป็นนักแสดงที่น่าจับตามอง สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นกันครับ หก เรื่องจริงเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา เรื่องที่หนึ่งประวัติส่วนตัว เอสเธอร์มีชื่อจริงว่าอารีรัตน์ สุปรีย์ลีลา เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นลูกครึ่งไทยมาเลเซีย โดยคุณพ่อเป็นคนไทยและคุณแม่เป็นคนมาเลเซีย มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน โดยเธอเป็นลูกสาวคนโต มีน้องชายชื่อทิมมี่ และมีน้องสาวชื่อเอบิเกล อาชีพนักแสดงนางแบบพิธีกร ปีที่แสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เคยสังกัดช่อง สาม กระทั่งหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ เรื่องที่สอง ด้านการศึกษา เอเธอร์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรังสิต สอบเทียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากข้อสอบของอเมริกา โรงเรียนนานาชาติฮีทเวล และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาศิลปะการแสดง เรื่องที่สาม จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ เอเธอร์เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี โดยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยรุ่น และโฆษณาต่างๆเป็นส่วนใหญ่ และเมื่ออายุได้ สิบห้า ปี เธอได้เข้าประกวดมิสคาวอ สองพันเก้า หลังจากนั้นเธอก็ได้มีโอกาสมารับบทเป็นผู้ใหญ่ทับทิม ในละครซิทคอมเรื่องหลวงตามหาชน แต่ละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะนักแสดงหญิงหน้าใหม่ คือผลงานละครเรื่องบ่วง คู่กับโป๊ปธนวัฒน์ออกอากาศทางช่องสาม เรื่องที่สี่ผลงานเด่น บทบาทหม่อมหลวงวิไลรัมพาจากละครเรื่องคุณชายรณพีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บทบาทภัทรินหรือเคสจากละครเรื่องเล่ระตีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทบาทอินทิกาหรืออันจากเรื่องเพื่อเธอปี สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเก้า บทบาทปิยฉัตรหรือปีจากเรื่องเงาอโศกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บทบาทวนิดาจากเรื่องเธอคือพรหมลิขิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บทบาทกาลเกตจากเรื่องพรหมไม่ได้ลิขิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บทบาทเจนจากเรื่องแดจาวูเหมือนเราเคยรักกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บทบาทลลิสาจากเรื่องเนตรมหันนบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และบทบาททรายจากเรื่องพายุทรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องที่ห้าด้านความรัก เอสเธอร์ถือเป็นนางเอกสาวอีกคนหนึ่งที่มีเสน่ห์แรงไม่เบา เคยคบหาดูใจอยู่กับพระเอกในวงการ แต่ก็มีอันต้องเลิกรากันไป จนกระทั่งเปิดใจให้กับพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิ ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึงหกปีแล้ว แถมยังร่วมหุ้นลงขันกันเปิดธุรกิจคาเฟ่ด้วยกันอีกด้วย และในตอนนี้ทั้งคู่กำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับต้นไม้ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ถึงขั้นสร้างเรือนเพาะชำกันเลยทีเดียว เรื่องที่หก เอเธอร์กับการศัลยกรรม โดยเอเธอร์ได้ออกมายอมรับตรงๆว่าเธอเคยผ่านการศัลยกรรมจมูกมาแล้ว โดยก่อนหน้านี้เธอไปเสริมจมูกเพราะตนเองจมูกเนื้อเยอะแต่ไม่มีดั้งจึงไปเสริมมาเพราะอยากสวย ก่อนที่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าตัวจะออกมาเปิดเผยว่าไปทำจมูกมาเป็นครั้งที่สองแล้ว โดยเป็นการแก้ไขให้จมูกดูเรียวขึ้น เพราะก่อนหน้านี้จะดูบานๆ พอทำแล้วคนก็ทักว่าดูดีขึ้น